รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
AMARINTV
สนับสนุนรายการโดย ไอคอนสยาม CP RAM จาวิรัตฟู้ดส์ Blue Shop Regene Collagen สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Talk Today นะคะ เราพบกันทุกวันอังคารเวลา 14:40 น.ทางช่อง AMARINTV HD 34 แห่งนี้ค่ะ วันนี้ก่อนพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศของงาน Gourmet and Cuisine Young Chef 2025 นะคะ แล้วก็อยู่ในการเปิดตัวแบรนด์อย่างเป็นทางการของแบรนด์ Techno Plus ด้วย เป็นเครื่องครัวดีไซน์อิตาลีเลยนะคะ ซึ่งจะสามารถรังสรรค์ศิลปะและความคิดสร้างสรรค์ในห้องครัวได้ เป็นเครื่องครัวสไตล์พรีเมียม จะเป็นยังไงต้องติดตามกันนะคะ วันนี้ Talk Today มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างไปติดตามค่ะ Talk of the Town เอาละค่ะ คุณผู้ชมก่อนจะพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศของการเปิดตัวแบรนด์ Techno Plus นะคะ อย่างเป็นทางการในประเทศไทยครั้งแรกเลย แต่ว่าต้องบอกแบบนี้ว่า Techno Plus เนี่ยเขาอยู่คู่กับคนไทยมายาวนานกว่า 20 ปีแล้วนะคะทำให้เข้าใจความต้องการของผู้บริโภคในการที่จะชื่นชอบการทำอาหารแบบเอเชีย ไฟแรงๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าสไตล์ของเครื่องครัวนั้นหรูหราและมีเอกลักษณ์แบบอิตาลีไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
SPO ยกอิตาลีมาไว้ในครัว เปิดตัวแบรนด์เทคโนพลัสอย่างเป็นทางการในไทย ชูจุดเด่นเครื่องครัวพรีเมียมที่ออกแบบโดยดีไซน์สตูดิโอพร้อมส่งเวสตาและเลโนล่าคอลเลกชันล่าสุดซึ่งคาดว่าจะช่วยกระตุ้นยอดขายให้เทคโนพลัสได้เป็นอย่างดีในครึ่งปีหลัง 2568
แบรนด์ Technoplus ก็เป็นแบรนด์ที่จริงๆอยู่ในประเทศไทยมาเกือบจะ 20 ปีแล้วนะครับที่ผ่านมาก็จะเน้นเรื่องฟังก์ชันการใช้งานเหมาะกับครัวไทยหรือครัว Asian นะครับวันนี้พิเศษหน่อยก็คือเรารับรู้ถึงโจทย์ของลูกค้าที่นอกจากเรื่องฟังก์ชันแล้วเนี่ยตอนนี้ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยมองในเรื่องของดีไซน์เพราะว่าห้องครัวกลายเป็นห้องนั่งเล่นห้องครัวกลายเป็นห้องที่สำคัญมากขึ้นภายในบ้านนะครับงั้นดีไซน์ตอนนี้สำคัญเท่าๆกับฟังก์ชันแหละวันนี้ก็มีโอกาสเปิดตัวเป็น2คอลเลกชันนะครับคอลเลกชันชื่อ Vesta อันหนึ่งอีกอันหนึ่งชื่อ Lenora นะครับก็เป็น2คอลเลกชันแรกที่มาจาก design center ที่อยู่ในประเทศอิตาลี
เวสต้านะครับก็จะเป็นอิตาเลียนวินเทจวันนี้เอามาเป็น 3 สีด้วยกันมีทั้งสีแดง สีเขียว แล้วก็สีดำซึ่งมีความเป็นสีของความเป็นอิตาลีนะครับแล้วก็สีดำที่เข้าได้กับทุกครัวทุกยุคสมัย แล้วก็เป็นสีที่กำลังมาแรง แล้วก็ตัว Collection Lenora ด้วย ซึ่งมีความหมายว่าเป็น The Shining Light of the Kitchen นะครับก็จะเป็นในส่วนของครัวที่มีความโมเดิร์นเป็นกระจกดำเป็นสแตนเลสแล้วก็สีพิเศษคือสี Pure Grey ก็คิดว่าจะเป็นคอลเลคชันที่มาแรงและลูกค้าสามารถนำหยิบไปใช้ในครัวได้ทุกสไตล์ครับ
แบรนด์เทคโนพลัสวางแผนที่จะขยายตลาดสู่กลุ่มผู้บริโภคระดับพรีเมียมในประเทศไทยอย่างเต็มที่ อัดแน่นด้วยประสิทธิภาพการใช้งานตรงตามความต้องการของผู้บริโภคในไทย ภายใต้คอนเซปต์ Bold Function Plus Design
และสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบผ้าไหมไทยห้ามพลาดกับงานนี้นะคะ กับงานตรานกยูงพระราชทานครั้งที่ 20 ค่ะ ในแนวคิดมหัศจรรย์หม่อนไหมสร้างเศรษฐกิจไทยยั่งยืนนะคะ จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แล้วก็เป็นการเผยแพร่ให้ผ้าไหมไทยนะคะ ได้ก้าวไปสู่เวทีโลกค่ะ
กรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมจัดงานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ 20 มุ่งยกระดับไหมไทย ให้เกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมมีอาชีพและรายได้ที่มั่นคง สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ
กรมหม่อนไหมได้จัดงานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยที่ยั่งยืน ในระหว่างวันที่ 30 กรกฎาคม ถึงวันที่ 3 สิงหาคมนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้อง ประชาชนที่เคารพรักทั่วไปตั้งแต่ภายในประเทศและก็ต่างประเทศที่ได้รับชมในขณะนี้นะครับว่า เราได้นำ สินค้าผลิตภัณฑ์ผ้าไหมของประเทศไทยทั้งประเทศเลยนะครับ 228 ล้านมาจัดแสดงให้พี่น้องได้ ชิมช็อปนะครับที่ ศูนย์ประชุมแห่งชาติเมืองทองธานีนะครับ เพราะว่า เรา ได้จัดงานเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้ผู้ผลิตนะครับได้พบผู้บริโภคโดยตรงนะครับ และที่สำคัญที่สุดวันนี้เรา รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ที่ท่าน ได้พระราชทาน มาตรฐานตรานกยูง พระราชทานให้กับกรมหม่อนไหม เพื่อที่จะ ได้นำมา รับรองมาตรฐานสินค้าที่ผลิตในประเทศไทย นะครับ และก็เป็นมิตรจากสิ่งแวดล้อมเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานกันเยอะๆนะครับ
ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมงานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ 20 ระหว่างวันที่ 30 กรกฎาคมถึง 3 สิงหาคม ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ ห.6 และ 7 Impact เมืองทองธานี ซึ่งปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด มหัศจรรย์หม่อนไหมสร้างเศรษฐกิจไทยยั่งยืน โดยมีกิจกรรมภายในงานที่น่าสนใจมากมาย
พาไปดูอีกหนึ่งงานสำคัญนะคะ ที่กำลังจะจัดขึ้นที่ประเทศไทยค่ะ นั่นก็คืองานประชุมวิชาการนานาชาติ ด้านอัญมณีและเครื่องประดับครั้งที่ 8 นะคะ จัดขึ้นเพื่อที่จะตอกย้ำว่าประเทศไทยนั้นมีบทบาทในการเป็นศูนย์กลางทางวิชาการ ด้านความรู้ของอัญมณีและเครื่องประดับ ซึ่งจะมีการนำผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในด้านต่างๆ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันด้วยค่ะ
สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ GIT แถลงข่าวเตรียมจัดงานประชุมวิชาการนานาชาติด้านอัญมณีและเครื่องประดับครั้งที่ 8 ในธีม Responsible Gems and Jewelry Supply Chain ตอกย้ำบทบาทของประเทศไทย ในฐานะศูนย์กลางทางวิชาการชั้นนำในสาขาอัญมณีและเครื่องประดับของภูมิภาค
คอนเซปต์การจัดงานครั้งนี้เป็นเรื่องของ Responsible Jewelry Supply Chain นะครับก็คือเป็นเรื่องของเน้นไปในเรื่องของความรับผิดชอบนะครับต่อ สังคมต่ออุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ต่อผู้บริโภคนะครับรวมถึงต่อ โลกนี้ด้วยนะครับในเรื่องของจะเห็นธีมนะฮะเราจะเน้นไปในเรื่องของ Earth Tone เป็นเรื่องของสีเขียวเรื่องของ สีของพื้นดินสีน้ำตาลต่างๆเนี่ยเราพยายามที่จะ ให้เกิดการตระหนักในเรื่องของการที่จะตอบกลับไปว่าอุตสาหกรรมอัญมณีเครื่องประดับเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะ concern ในเรื่องของ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็จะเพิ่มในเรื่องของความรับผิดชอบในเรื่องของกระบวนการตั้งแต่จัดหาวัตถุดิบการผลิตนะครับจนถึงการจำหน่ายนะฮะว่าทุกอย่างเนี่ยจะต้องตระหนักถึง สภาพแวดล้อมสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับ
งานนี้ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญและผู้นำความคิดจากทั่วโลก ร่วมขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ รวมถึงแนวทางการพัฒนาอุตสาหกรรมให้สอดคล้องกับเป้าหมายความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมและสังคม ตลอดจนการสร้างเครือข่ายระดับนานาชาติ ณ โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพ ระหว่างวันที่ 8-9 กันยายนนี้
และเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆจาก Talk Today มาฝากคุณผู้ชมกันต่อค่ะ
บริษัท CP Axtra จำกัดมหาชน ผู้ดำเนินธุรกิจแมคโครโลตัส ร่วมกับหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ รวมทั้งเครือข่ายผู้ดำเนินธุรกิจค้าปลีกค้าส่งตลาดสดสถานีบริการน้ำมัน จัดงาน Axtra Agri Connect มหกรรมจับคู่ธุรกิจสินค้าเกษตร โอกาสทองของเกษตรกรไทย ในการพบกับห้างค้าปลีกและค้าส่งชั้นนำ
เป้าหมายของเราครับว่าการสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะสำคัญมากคือต้องสร้างจากภายในเราเองด้วยไม่ใช่หวังในการส่งออกนะครับ การบริโภคนะฮะของภายในประเทศจับจ่ายใช้สอยในประเทศเป็นสิ่งสำคัญที่จะสร้างความมั่งคั่งและรายได้ให้กับภาคประชากรเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถสร้างความเข้มแข็งในภาคเกษตรอาหารราคาเขาได้เนี่ยเขาก็จะอยู่ดีกินดีนะครับ สร้างความมั่งคั่งกับพวกเราได้ต่อไปครับ เพราะงั้นอันนี้คือศูนย์ที่เราร่วมมือกันทั้งรัฐเอกชนทั้งหมดโดยหอการค้าเป็นตัวกลางเชื่อมนะครับ ที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงอันนี้ครับ
วันนี้เราก็ยินดีสนับสนุนอย่างเต็มที่นะคะ โดยเฉพาะ สินค้าที่เป็นสินค้าตามฤดูกาลซึ่งเราคิดว่าสำคัญคือเรื่องของระยะเวลา เรื่องของ timing ที่จะต้องช่วยกันกระจายให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุยกับห้างนะคะ ห้างก็คงจะต้องถามเรื่องของคุณภาพสินค้านะคะ แล้วก็ปริมาณที่จะผลิตได้ในแต่ละช่วงเพื่อที่เราจะได้วางแผนการซื้อ แล้วก็วางแผนการทำกิจกรรมส่งเสริมการขาย เพื่อกระจายสู่มือผู้บริโภคค่ะ
ครับตรงนี้ก็อยากเสริมนะครับว่าเกษตรกรเองเนี่ยเราอาจจะต้องมีการปรับตัวเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องฝากถึงพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับ ต้องช่วยกันทุกฝ่ายนะครับ เพื่อจะทำให้สินค้าของเราเนี่ยเป็นที่ต้องการตลอดไปครับ
กิจกรรมในครั้งนี้ตอกย้ำเจตนารมณ์ร่วมกันของทุกภาคส่วนในการสร้างโอกาสให้เกษตรกรไทยเติบโตไปด้วยกันทั้งในเชิงเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ยังผลักดันให้เกิดการพัฒนาสินค้าเกษตรให้ได้มาตรฐาน ตรงตามความต้องการของตลาดอีกด้วย
Talk Today.
ใหม่ New X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า Talk to you. และไปดูอีกหนึ่งงานนะคะ ที่กำลังเตรียมจะจัดขึ้น เพราะว่ากำลังจะถึงวันสตรีไทย ประจำปี 2568 แล้วค่ะ ในปีนี้นะคะจะจัดขึ้นภายใต้แนวคิด สตรีไทยพร้อมใจสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานอย่างยั่งยืนค่ะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับสภาสมาคมสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์แถลงข่าวงานวันสตรีไทย 2568 ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 1 สิงหาคมนี้ ชูสตรีไทยพร้อมใจสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานอย่างยั่งยืน
วันที่ 1 สิงหาคมของทุกปีนะครับ ก็เป็นวันสำคัญนะครับ โดยที่ กระทรวงพม.นะครับ ร่วมกับสภาสมาคมสตรีแห่งชาตินะครับ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ร่วมกันจัดงานวันสตรีไทยในวันที่ 1 สิงหาคมของทุกปี จริงๆทำมาตั้งแต่ร่วมมือกันมาตั้งแต่ปี 2548 ครับ 20 ปีแล้วครับ เพื่อที่จะยกย่องนะครับสตรี แล้วก็เป็นการ เชิดชูเกียรติสตรีดีเด่นนะครับ ที่จะเกิดขึ้นทั่วประเทศเลยนะครับ โดยความร่วมมือของ 2 หน่วยงานที่เรียนนะครับ ในทีมงานนะครับสตรีไทยพร้อมใจสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานอย่างยั่งยืนนะครับ ในงานที่จะจัดขึ้นในวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ ห้อง Royal Jubilee Ballroom นะครับ ก็ใน วันนั้นก็อยากจะให้สื่อมวลชนได้สื่อสารให้ทุกๆท่านได้เข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็ยกย่องสตรีไทยทั่วประเทศครับ
ภายในงานมีการจัดนิทรรศการมากมาย ทั้งการนำเสนอภารกิจและนโยบายสำคัญที่มีการต่อยอดพระราชปณิธานด้านสตรี ครอบครัว การเสริมพลังสตรี และการส่งเสริมความเสมอภาค เพื่อให้สตรีไทยและคนไทยทุกคนมีความมั่นคงในชีวิต และสวัสดิการที่เหมาะสม ซึ่งครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่มทุกวัย ทั้งเด็ก สตรี ครอบครัว ผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้ด้อยโอกาสและกลุ่มเปราะบาง
คุณผู้ชมคะก่อนจะพาคุณผู้ชมติดตามอาด้านะคะ ไปดูการนำนวัตกรรมไปสู่ภาคการเกษตร เพื่อที่จะนำไปใช้ได้อย่างยั่งยืนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขยายพันธุ์ปะการังอ่อนได้ครั้งแรกในประเทศไทย เรื่องของเทคโนโลยีของมะพร้าวน้ำหอมค่ะ สามารถที่จะเจาะลึกไปถึง DNA ว่ามะพร้าวน้ำหอมพันธุ์ไหนหอมหวานเป็นพิเศษด้วยค่ะ
สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรืออาดา พาทัวร์นวัตกรรมเขย่าวงการเกษตรและทะเลไทย จัดกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจร Smart Sea Smart Farm นวัตกรรมเกษตรจากอาดา ระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 กรกฎาคมที่จังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดชลบุรี
คือสวกเองเนี่ยเรามีนโยบายที่ชัดเจนนะคะเราเป็นหนึ่งในหน่วยบริหารจัดการทุนวิจัยที่ทำหน้าที่หลักเลยนะคะในเรื่องของการสนับสนุนทุนด้านการเกษตร นอกจากนี้ผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะในเรื่องของงบประมาณก็คือววนนะคะเราก็ดำเนิน การตามนโยบายหลักๆของทั้งกระทรวงเกษตรเองแล้วก็ของกองทุนววนนะคะในเรื่องของการช่วยในเรื่องของธรรมชาติ
ซึ่งอาดาผนึกกำลังศูนย์เรียนรู้ธนาคารสัตว์ทะเลเกาะสีชัง โดยชุมชนเพื่อชุมชนยั่งยืน เพาะขยายพันธุ์ปะการังอ่อน 6 ชนิด ภายใต้โครงการขยายพันธุ์ปะการังอ่อน สู่การใช้ประโยชน์จริงเพื่อฟื้นฟูทรัพยากรและระบบนิเวศชายฝั่งที่เสื่อมโทรม
โดยชื่อแล้วที่เนี่ยศูนย์เรียนรู้ธนาคารทะเลเกาะสีชังโดยชุมชนเพื่อชุมชนยั่งยืน นั่นหมายความว่าเราทำงานร่วมกับชุมชน เพื่อให้เขามีความมั่นคงและยั่งยืน โดยเฉพาะกลุ่มของชาวประมงเป้าหมายแรกของเราคือทำปะการังอ่อนให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ของประเทศไทย อันนี้ต้องรอเวลาทำงานวิจัยสะสมให้ครบทุก ขบของการขยายพันธุ์การเลี้ยงนะครับ
ในยุคที่มะพร้าวกลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่ตลาดทั้งในและต่างประเทศมีความต้องการสูง มะพร้าวน้ำหอม8ริ้ว ถือว่าเป็นที่สุดของความหวาน ซึ่งอาดาอนุรักษ์พันธุ์พื้นถิ่น สนับสนุนทุนวิจัยตรวจ DNA คัดมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์แท้ของพื้นที่ สร้างเกษตรมูลค่าสูงด้วยอัตลักษณ์ประจำถิ่น
เราทดสอบมาประมาณ180กว่าสายพันธุ์นะ ทั่วทั้งประเทศเนี่ย ก็ปรากฏว่าสวนเนี่ยเขามาเบอร์หนึ่งเราก็จะได้ยินแต่ว่าน้ำหอมน้ำหอมแต่ที่เนี่ยมันน้ำหอมน้ำหวาน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ต้องยอมใจเจ้าของสวนเพราะดูแลดีมาก นะครับอันนี้ครับแล้วก็ใช้วิธีการบริหารจัดการที่ดี
งานวิจัยจะไม่มีค่าถ้าไม่ถูกนำไปใช้จริง นี่คือหลักคิดที่อาดายึดมั่นเสมอ และกิจกรรมครั้งนี้คือบทพิสูจน์ว่าเมื่อวิทยาศาสตร์จับมือกับชุมชน อนาคตก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอ แต่คือสิ่งที่สร้างได้ จากปะการังอ่อนที่เสี่ยงสูญพันธุ์ สู่การฟื้นฟูทรัพยากรทะเล จากมะพร้าวน้ำหอมที่เคยราคาตก สู่ผลผลิตที่มีคุณภาพระดับส่งออก
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าในแต่ละปีเนี่ยเรามีคุณแม่คลอดก่อนกำหนด จนอาจจะทำให้มีเด็กแรกคลอดเสียชีวิตเนี่ยนะคะมากมาย ดังนั้นในปีนี้ค่ะทางกระทรวงสาธารณสุขตั้งเป้าจะลดจำนวนหญิงตั้งครรภ์คลอดก่อนกำหนด แล้วก็ลดอัตราเด็กแรกคลอดเสียชีวิต เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขและประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการเครือข่ายสุขภาพมารดาและทารกเพื่อครอบครัวไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเป็นประธานเปิดการประชุมโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2568
เรามุ่งเน้น การสร้างเสริมสุขภาพ และเราทำเชิงรุกและเชิงรุกหมายถึงอะไร หมายถึงเราเข้าไปค้นหาหญิงตั้งครรภ์ที่อยู่ในชุมชน แนะนำให้เขาไปฝากครรภ์ก่อน 12 สัปดาห์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการลดภาวะคลอดก่อนกำหนด ให้ความรู้เบื้องต้น ว่าคลอดก่อนกำหนดมันอันตราย
ภายใต้พระบรมราชูปถัมภ์ขององค์ในหลวงของเราเนี่ยเราเห็นภาพที่ยอดเยี่ยมมากของความร่วมมือนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ กระทรวงมหาดไทย ซึ่งจะใกล้ชิดประชาชนเป็นที่สุด นอกจากนี้แล้วยังมีรพสต อยู่ในการกำกับดูแลอีกด้วยนะคะ ท้องถิ่นเนี่ยมีความตื่นตัวในเรื่องนี้ด้วยฝีมือของกระทรวงมหาดไทย แล้วก็ยังมีภาคีเครือข่ายอีกมากมาย อย่างเช่นวันนี้เราก็จะเห็นได้ว่าสำนักงานประกันสังคมเองมูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยเอง และอื่นๆ ก็ต่างให้การสนับสนุนเรื่องนี้กันเป็นอย่างดีค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับภาคีเครือข่ายกำหนดเป้าหมายหญิงไทยคลอดก่อนกำหนดไม่เกิน8%และลดอัตราเสียชีวิตของทารกแรกเกิดอายุ 7-28 วันไม่เกิน 4.0 ต่อพันทารกเกิดมีชีพภายในปี 2570 พร้อมทั้งขับเคลื่อนโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดเริ่มดำเนินการใน 24 จังหวัดและกรุงเทพมหานคร
และช่วงนี้นะคะเราจะพักกันครู่เดียวช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตาม Talk Today กันต่อค่ะ
นายประเสริฐจันทระรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพร้อมด้วยนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีอวและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐพลนิมมานพัชรินทร์ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้าร่วมเปิดกิจกรรม ODOS Summer Camp Selection Day ODOS Summer Camp ค่ายแห่งโอกาสภาคฤดูร้อน
โครงการในวันนี้เนี่ย จึงเป็นการจุดประกายในเรื่องของ การสร้างอนาคตให้กับเด็กๆทุกคน ซึ่งมีเด็กที่ผ่านการคัดเลือกมาทั้งหมด 928 คน และในการดำเนินการในวันนี้ก็เป็นการจับฉลากนะครับเพื่อเลือกประเทศ และมีการสอบสัมภาษณ์นะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเดินทางครับ
กระทรวงดีโดยดีป้าเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินโครงการ ODOS Summer Camp ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาอายุไม่เกิน 19 ปี ซึ่งเป็นตัวแทนเขตและอำเภอได้มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตและการศึกษาในมหาวิทยาลัยชั้นนำใน 9 ประเทศ
Talk Today.
สนับสนุนโดย Regene Collagen จากวิรัตฟู้ดส์ Blue Shop Talk Together คุณผู้ชมคะด้วยปัญหาที่หลากหลายในสังคมตอนนี้นะคะทำให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ต้องการที่จะช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางค่ะ เลยมีโครงการดีๆที่ชื่อว่าความร่วมมือที่เน้นผลลัพธ์ทางสังคม ฟังชื่อนะคะอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจไปติดตามรายละเอียดเลยค่ะ
นายอนุกูล ปีดแก้ว ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานเปิดตัวโครงการความร่วมมือที่เน้นผลลัพธ์ทางสังคม Social Impact Partnership เพื่อสื่อสารในการสร้างการรับรู้ และสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน และขับเคลื่อนโครงการความร่วมมือที่เน้นผลลัพธ์ทางสังคมของกระทรวงพม.สู่การปฏิบัติทั้งนี้สืบเนื่องจากประเทศไทยกำลังเผชิญกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงที่มีความสลับซับซ้อน และความรุนแรงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างรวดเร็ว ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ปัญหาสังคมที่หลากหลายซับซ้อนในหลายมิติ ซึ่งส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนในสังคม กระทรวงพม.จึงได้นำแนวคิดรูปแบบการสร้างความร่วมมือที่เน้นผลลัพธ์ทางสังคม ถือเป็นนวัตกรรมทางสังคมรูปแบบหนึ่งที่เข้ามาช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเปราะบาง บนพื้นฐานของความรับผิดชอบร่วมกัน โดยไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และเปิดโอกาสให้ภาคส่วนต่างๆ ทั้งธุรกิจ เอกชนและประชาสังคม ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานด้านสังคมร่วมกับกระทรวงพม.บาร์บีคิวพลาซ่าเดินเกม refresh คอนเซปต์ร้านใหม่เพื่อชาวปิ่นเกล้า รับศึกตลาดปิ้งย่างปี 2568 ประเดิมเปิดโฉม concept store ใหม่ที่สาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้า ภายใต้คอนเซปต์ Family Fun Flavorful เติมประสบการณ์การปิ้งย่างให้สนุก ครบกว่าเดิมพร้อมเสิร์ฟ 12 เมนู ก้อน select คัดพิเศษเฉพาะสาขานี้ โดยยังคงเมนูเดิมราคาเดิมที่แฟนประจำย่านฝั่งธนคุ้นเคย
ต้องบอกว่าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าอ่ะเราเปิดตั้งแต่มีนาคมปี 2538 ก็ร่วม 30 ปีละที่เราอยู่ที่นี่ มากกว่า 74%เนี่ยเป็นลูกค้า Family ถ้าสังเกตบาร์บีคิวพลาซ่าเนี่ยเป็นร้านที่มีคนมาร่วมใน 1 โต๊ะเนี่ย3 generation ซึ่งเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราอ่ะ เริ่มพัฒนาคอนเซปต์ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านี้ ทุกท่านที่มาเนี่ยจะได้รับประสบการณ์ใหม่ที่ยกระดับจากบาร์บีคิวพลาซ่า สาขาทั่ว ๆ ไป มาด้วยคอนเซปต์ Family Fun Flavorful ด้วยเมนูที่หลากหลายเนี่ยเราเชื่อว่า ครอบครัว ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยคุณปู่คุณย่าเนี่ยจะมีความสุขที่นี่แน่นอน ก็ขอฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะครับผม
การเปิด concept store เซนปินครั้งนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ครบทุกมิติทั้งรสชาติ คุณภาพอาหาร บรรยากาศและประสบการณ์ร่วมโต๊ะของทุกคนในครอบครัว ทั้งการจัดพื้นที่ใหม่ เมนูใหม่ และบริการที่ใส่ใจยิ่งขึ้นจากพนักงาน เพื่อให้ทุกมื้อคือช่วงเวลาที่ดีที่สุด จึงเป็นที่มาของการพัฒนาโมเดลใหม่นี้ ภายใต้คอนเซปต์ 3 หัวใจสำคัญในการออกแบบทุกประสบการณ์ของร้าน ได้แก่ Family Fun และ Flavorful
และนี่คือ หนึ่งวัดลับที่ต้องมาครับพลิกร้ายกลายเป็นดีมีแต่ความสุขสวัสดีโชคดีมีชัยณ วัดแชกงโหชง ในเขตไส้กงครับ ขอบารมี องค์แชกง ได้โปรดพลิกร้าย กลายเป็นดี มีแต่ความสุขสวัสดี โชคดีมีชัย ตลอดปีและตลอดไป วัดแห่งนี้ถือเป็น original ขององค์แชกงที่เรารู้จักกันดีคือองค์แชกงแห่งซาถิ่นนั่นเองครับถ้าเรามีโอกาสมาอธิษฐานจิตขอพรต่อองค์แชกงเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาหมุนกังหันทางด้านนี้กันนะครับกังหันด้านซ้ายบอกว่าใน4ฤดูมีแต่ความราบรื่นรุ่งเรืองร่ำรวยแล้วก็ร่มเย็นเป็นสุขธุรกิจการค้าดี กังหันทางด้านนี้บ่งบอกให้เห็นถึงว่า ยืนหนึ่งในเรื่องของความราบรื่นดุจดังเรือสำเภาที่ไร้คลื่นลม ไหลไปตามน้ำค้าขายรุ่งเรืองนั่นเองนะฮะเราก็จะเห็นอักษรจีนเป็นภาษากวางตุ้งนะฮะ ที่แตกต่างกันแต่มีความหมายอันเป็นมงคลจะหมุนกี่ครั้งดีเรา สบายๆเพราะบางท่านเห็นชาวฮ่องกงหมุนก็หมุนครั้งเดียว ก็เอาสิ่งดีๆเข้ามาถ้าหมุนสองครั้งคือครั้งแรกก็ขอให้สิ่งไม่ดีออกไปเรียกว่าพลิกร้ายกลายเป็นดีหมุนครั้งที่สองจึงเอาสิ่งดีๆเข้ามานะครับ พลิกร้ายกลายเป็นดีมีแต่ความสุขสวัสดีโชคดีมีชัย อีกหนึ่งครั้งเราก็ขอให้ราบรื่นยืนหนึ่งเฮงยืนหนึ่งรวยยืนหนึ่งมีความสุขยืนหนึ่ง ขอน้อมนำบารมีองค์แชกง และทวยเทพทุกพระองค์ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้กัลยาณมิตรทุกท่านรุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวยร่มเย็นเป็นสุขทุกคำอธิษฐานสมปรารถนานะครับเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยโชคดีโชคดีโชคดีในทริปดีๆแบบนี้ ฮ่องกงวัดลับกับ HKTB การท่องเที่ยวฮ่องกงครับ
และนี่คือบรรยากาศของการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของแบรนด์ Techno Plus นะคะ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องครัวจากอิตาลีสำหรับคนที่มีไลฟ์สไตล์พรีเมียมค่ะ ไม่ใช่แค่ทำอาหารเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามีการรังสรรค์ศิลปะและความคิดสร้างสรรค์ในห้องครัวของคุณด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คืองาน Gourmet and Cuisine นะคะ Young Chef 2025 ที่เราพาคุณผู้ชมเที่ยวชมบรรยากาศในวันนี้ด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเรานะคะ นั่นก็คือ Regine Collagen และจากรัฐฟู้ดค่ะ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันอังคารหน้าเวลา 14:40 น.ทางช่อง AMARINTV HD 34 แห่งนี้ อาทิตย์หน้าจะไปที่ไหนนะคะ ห้ามพลาดวันนี้ก็ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.